ประเด็นสุดท้ายของผมนะครับเป็นประเด็นที่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ได้ประกาศบอยคอตการเลือกตั้งไป ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ป้ายหาเสียงของพรรคเพื่อไทยครับ โดยมีการระบุนะครับว่า ป้าย ของพรรคเพื่อไทยน่าจะมีการลอกแนวคิดของประชาธิปัตย์ ในทำนองที่คุณอภิสิทธิ์คิดได้ก่อนพูดได้ก่อน ผมจะได้นำเรื่องนี้ไปปรึกษากับฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทย และผู้เกี่ยวข้องต่อไปนะครับว่าการออกมาพูดมาวิพากษ์วิจารณ์ตั้งข้อสังเกตว่าพรรคเพื่อไทย ลอกป้ายลอกไอเดียแนวคิดของคุณอภิสิทธิ์นั้นผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือไม่ เพราะคนไทยสังคมไทยจำได้ครับว่าคุณอภิสิทธิ์นั้นบอยคอตการเลือกตั้ง แล้วก็ยังไปยึดติดเอาคำว่าปฏิรูปประเทศ ไปยึดเอาคำว่าขจัดการคอร์รัปชัน เป็นคำของตนเองเป็นการผูกขาดคำสองคำนี้ ทั้งที่แท้จริงแล้วเนี่ยน่าจะเป็นคำที่ผู้ใดก็สามารถใช้ได้โดยที่คุณอภิสิทธิ์ไม่จำเป็นต้องผูกขาดสองคำนี้ เพราะที่จริงแล้วคุณอภิสิทธิ์นั้นก็เป็นคนขี้ขลาด กลัวแพ้การเลือกตั้งก็เลยบอยคอตการเลือกตั้งในครั้งนี้ แล้วการที่ออกมาเสนอความเห็นว่าควรจะปฏิรูปให้เสร็จแล้วค่อยเลือกตั้ง ผมเห็นว่าเป็นข้อสังเกตที่คุณอภิสิทธิ์ไม่ได้ทำครับ เพราะตอนเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์รอบหลังสุดนั้น คุณอลงกรณ์เสนอให้มีการปฏิรูปพรรคประชาธิปัตย์ แล้วค่อยมีการเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรค แต่คุณอภิสิทธิ์กลับกำจัดคนที่คิดจะปฏิรูปพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็ปล่อยให้มีการเลือกตั้ง แล้วตัวเองได้มาเป็นหัวหน้าพรรคอีกสมัยหนึ่ง นี่เป็นการกระทำที่ไม่ใช่สองมาตรฐานครับแต่เป็นการกระทำที่ไร้มาตรฐาน ส่วนการวิพากษ์วิจารณ์แล้วส่งผลต่อคะแนนนิยม ของพรรคเพื่อไทยหรือไม่ การวิพากษ์วิจารณ์ว่าป้ายนั้นเป็นการลอกไอเดียแนวคิดของคุณอภิสิทธิ์หรือไม่ผมจะได้ปรึกษาฝ่ายกฎหมายต่อไปครับ